สวัสดีตอนเช้าครับผม มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแนวกินเนาะมื้อนี้เนาะ เห็ดครับ เห็ดเฟืองเด้อ เห็ดฟางหั้นล่ะ เห็ดฟางที่มันเฒ่าเนาะครับเนาะ คันแกงเพิ่นก็สิเปื่อยซื่อซื่อเดะผมว่า มันเฒ่าแล้วเดะนี่ อื้อ ก็เลยสิเอามาเฮ็ด ก็เลยสิว่าเอามาปิ้งนะ เอามาย่าง ย่างแล้วเอาไปตำครับ ย่างพอมันสุกสุกแล้วเราจั่งเอาไป เอาไปตำเนาะ เขาเอิ้นแนวใดก่อ ตำก้อยแหน่เนาะครับเนาะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบแซ่บเดะผมว่า ผมมักมักเมนูนี้ เดี๋ยวมันสุกซะก่อนเราจั่งไปตำกันเนาะครับเนาะ ล่ะครับพี่น้อง ย่างเห็ดเฟืองเนาะ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดกันเลยนะครับบัดนี้ สับซะก่อนเนาะ เนื้อมันสิบ่มุ่นนะ เมนูบ้านบ้านครับ แต่ว่าหั้นแซ่บขนาดเลยเดะ สับให้มุ่นมุ่นเนาะ มันจั่งบ่ได้ <coughs> จั่งบ่ได้ตำหลายครับ อ่า สับเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวตำจักหน่อยหนึ่งก่อน เห็ดนางรมก็แซ่บคือกันเดะครับแบบนี้ เอามาย่างคือกันนี่ล่ะ ก็เอามา มาสับสับแล้วก็ตำคือกันนี่ล่ะ แซ่บคือกันครับ พอเราตำได้เข้าที่แล้วเราก็ปรุงเนาะครับเนาะ อันนี้พริกผงเลยนี่ บ่ต้องใส่หลายดอกครับ ใส่หลายมันสิเผ็ด นะข้าวคั่วนำแหน่ จั่งหอม ขาดหยังก็ได้ แต่ว่าอย่าขาดข้าวคั่วครับ ปลา คันเราไปแกงมันก็สิเปื่อยถิ้มซื่อติแนวจั่งซี้ ชิมก่อนครับพี่น้อง อืม เข้าท่าเข้าท่า เอาใส่ผักหอมนำ เรียบร้อยครับ เมนูตำเห็ด เมนูเช้าครับ เมนูบ้านบ้านแต่ว่าแซ่บขนาดเลยเด้ครับ ลองเบิ่งนะครับ เมนูนี้ เด็ดคือกันเดะครับ อืม